วันนี้วัดที่6แล้วครับพุทธไทยสวรรค์ครับ
หลวงพ่อทำใจใช่ไหม ใช่
คนละวัด
อ้าวเหรอ อ๋อเดี๋ยวอีกวัดหนึ่งใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเค
ล้อฟรีล้อฟรีอันนี้เครื่องแรง
เสียศูนย์
เครื่องแรงเสียศูนย์อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปตั้งศูนย์
ไม่มีใช่ไหม เอาไปไหว้พระกัน
ไว้เร็วจะไว้ก่อน
เธอลองรูปลองรูป เออ
เหมือนกัน
<laughs>